ทำไมกูเป็นโดเรมอนอยู่คนเดียว
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใครก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เธอให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญบอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้นหมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เห อนเดิม ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิ
มึงไม่คิด
ม
จะโพสต์เหรอกูสะ
Happy Birthday พี่ตอง
เอาอันนี้เหรอ
เอาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะ
เป็นคนสูงมากๆนะคิดถึงจังเลย
เขินจังเลย บ๊ายบาย
ตาหนวด
เป็นเพลงที่พี่ตองชอบที่สุดเป็นเพลงเดียวด้วย
พอไหม
พอดีเราร้องนะเว้ย
กากแต่ไม่กากมีโดเรมอนมาร้องให้ด้วยนะชอบ
กลับมาเร็วๆสิกลับมาเร็วๆนะ
ไม่ต้องอยู่แล้ว
กลับมาเลย3 เดือน3 เดือนไม่ใช่เหรอ
3 วันพอหลังจากนี้
พี่ตองเราเล่นสงกรานต์ด้วยกันอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้
แกกลัวดำเว้ย
มาดีต้องมาดี เฮ้ยต้องกลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้ว
รีบๆกลับมานะสุขสันต์วันเกิดขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะๆแล้วก็ใช่ขอให้มีความสุข
มีความสุขมากๆมีอะไรอีกเงินเดือนขึ้นไวๆนะ
รักจังเลย
ขอให้มีแฟนสักทีเอ้ยหรือมีแล้ววะ เนี่ย
เออหรือเปล่า
คิดถึงพี่ตองที่สุดเลย
กลับมาเร็วๆนะ
วันนั้นคิดถึงพี่ตอง
คิดถึง คิดถึงเจินไหมเจิน
วันนั้นคิดถึงพี่ตองมากเพราะว่ายุงกัดจะบอกพี่ตอง
ทำไมอ่ะ
ยุงกัดแล้วก็คิดถึงพี่ตองร้องไห้
ไม่มีใครมารับเลย
ดีแล้ว
ไม่ดี คิดถึงคิดถึงข้าวสุกด้วย
รีบกลับมานะ
พี่ตองบ๊ายบายนะเดี๋ยวเราจะไป
เออค่ะ
บ๊ายบาย
กดปิดแล้วนะ
ไปแล้วนะ
คิดถึงแล้วสิ
ใช่อยากมาร้องด้วยละสิเย้ <laughs> บ๊ายบาย